สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรูเดียสครับเปิดได้ปุ๊บรีวิวปั๊บเลยนะครับเกือบที่จะไม่ได้รีวิวแล้วนะโอ้โหกว่าจะเปิดได้นะครับเหงื่อตกเลยทีเดียวนะสุดท้ายเปิดได้มานะครับก็มารีวิวกันที่ อัลตร้า Max ก่อนนะครับมาทดสอบ skill ก่อนครับว่าเอาแค่ skill เนี่ยมันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวคลิปหนึ่งค่อยสลับ hyper ทดสอบความสามารถ hyper นะครับ มาดูกันที่ status นะครับรูเดียสเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะครับคือไหวพริบเนี่ยเปราะบางอยู่แล้วนะแถมเป็นน้ำด้วยเนี่ยถ้านับย้อนไปนะครับสักประมาณปีกว่าไล่ตั้งแต่ไทกะเมลิโอดัสครับชิโนบุซารีนาไม้ริวเอเรนครับต่างก็เป็นตัวไม้ที่ค่อนข้างจะโหดเมื่ออยู่ลีกสูงเนี่ยไม้เพียบแน่นอนนะมันก็เลยทำให้ Ranger ธาตุน้ำการใช้งานเนี่ยฝากความหวังอะไรมากไม่ได้ แต่ว่าปัจจุบันนะครับตัวไฟดีๆก็เยอะมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้ธาตุน้ำเนี่ยพอจะใช้ได้อยู่นะซึ่งตัวของรูเดียสเนี่ยนอกจาก skill ผมว่า skill มันก็ดีนะความสามารถ hyper ก็ค่อนข้างเจ๋งเดี๋ยวไว้สลับเป็น hyper ทดสอบให้ดูกันนะครับมาดูกันที่ status ก่อนนะครับรูเดียสเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำมีพลังเวทโจมตีเดิมนะครับเวล140นะครับ 850,000 max นี่ตีไป 1,600,000ค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ damage ไว้ใจได้นะครับในส่วนของพลังชีวิตนะครับเวล140เนี่ย2.7 ล้าน max นี่5.2 ล้านก็กลางๆนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าตำแหน่งยืนครับยืนจุด330นะครับบน top ตำนานเนี่ยจะใช้รูเดียสกันค่อนข้างจะเยอะนะครับเนื่องจากว่ารูเดียสเนี่ยเขามี skill ป้องกันทีมด้วยเมื่อทีมยืนได้นานขึ้นความสามารถติดดีนะครับมันก็เลยจะช่วยทีมได้เป็นอย่างดีนะตำแหน่ง330อาจจะไม่ได้ไกลอะไรมากมายแต่ตามที่บอกเสมอนะครับว่า เฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ย skill ในเกมเนี่ยมันอยู่ประมาณ300จุด330ก็ถือว่าไกลออกมานิดนึงนะหลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนนั่นเองครับยืนนานปุ๊บก็จะป้องกันทีมแล้วก็ติดความสามารถ hyper ได้ดีนะครับ ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียนะอาจจะไม่ต้องใส่เกียร์เคลื่อนที่ก็ได้นะครับก็ทนใช้ไปก่อนนะความเร็วในการโจมตีนะครับก็ค่อนๆไปทางสูงครับ cooldown Ranger ปกตินะครับ Ultra 9 Hyper 13 max ก็จะหารครึ่งนะครับแร่ธาตุนะครับก็ถือว่ายังได้อยู่เดือนนี้มี buff ลดแร่เฉพาะเดือน 30 เปอร์นะครับก็ยังไม่ต้องใส่เกียร์ลดแร่ก็น่าจะได้อยู่นะ ก็ถือว่ายังพอรับได้นะครับเรื่องของอัตราการใช้แร่นะครับ skill 1ครับ damage ขัดขวาง heal ครับไม่ทะลุนะครับหลายคนข้องใจตรงนี้นะครับว่าพอมันไม่ทะลุเนี่ยมันจะใช้งานดีหรือเปล่านะครับ skill นี้กว้าง350จุดแต่มีการข้ามไปยังแนวหลังนะเบื้องต้นผมทดสอบแล้วเนี่ย มันก็ ไม่ได้ถึงขั้นทนายนะครับไม่ได้ถึงขั้นเจมม่วงที่แบบว่าสุดจอเราไปสุดจอเขาไม่ถึงขนาดนั้นนะมีการข้ามหลังถ้าเทียบก็อาจจะเป็นประมาณเจสสิก้าแสงก็จะคือจะข้ามไปกลุ่มกลางๆครับ กว้าง 350 จุด แต่ข้ามไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 500เท่าที่ดูเนี่ยก็ถือว่าลึกอยู่เหมือนกันนะสำหรับการข้ามนะครับแถม cooldown skill 7 วิถือว่าต่ำนะครับทำให้ skill นี้เนี่ย รัวนะครับก็ใช้เป็น damage หลักได้อยู่เหมือนกันนะส่วน skill 2ครับเป็น skill buff หน้าป้อมที่ป้องกันทีมอย่างที่บอกแหละว่า skill มันป้องกันทีมบน top ก็จะเห็นรูเดียสครับใช้เยอะกว่าเอลิสนะแต่บางทีมก็ใช้กัน2ตัวนะครับให้มันถล่มกันติดความสามารถนะครับ ป้องกันทีมก็จะเป็นเกราะกับ heal นะครับแล้วก็ buff สะท้อนคือด้วยความที่ว่าเขาสะท้อน2ทางนะทั้งค่ากายแล้วก็ค่าเวทนะครับทำให้การสะท้อนเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแต่ว่า PVP นะครับตอนที่บอกอาจจะหวังผลมากไม่ได้เพราะว่าอัตราสะท้อนมันเป็น1ต่อ1นะตัวไหนยิงมานะครับตัวนั้นก็โดนไปตัวเดียวนะแถมเมื่อเกิดมี skill ป้องกันมีอมตะมีเกราะมี heal อะไรประมาณนี้นะครับบางทีสะท้อนไปก็ไม่โดนครับหรือว่าโดนแล้วก็ไม่ตายนะครับหลักการสะท้อนเนี่ยก็หลักๆจะใช้กันใน guild raid มากกว่านะครับ guild raid เวล99บอกเลยสะท้อนทีเดียวอาจจะแตกได้อยู่เหมือนกันนะบ้าน1นะครับเป็นตัวโซน่านะครับบ้าน2เป็นตัวป๊อปปิ้นบ้าน3เป็นปิโก้ที่สะท้อนได้ดีนะครับส่วนตัวที่เปิดได้อยู่นะครับที่แนะนำใช้สะท้อนนะเป็นฟิชชูนะครับเพราะว่ามันสะท้อน2ทางนะครับก็จะสะท้อนได้ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ skill นี้ buff หน้าป้อมนะครับกว้าง330จุด cooldown skill Ultra 12 Hyper 9นะครับความสามารถ hyper นะครับเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับยูสตูออกปฏิบัติการชั่วคราว5วินะครับซึ่งมันก็ติดดีมากนะครับยิ่งใช้2ตัวยิ่งติดดีนะครับไม่มีตัวใดตัวหนึ่งที่ติดดีมากกว่าอีกตัวนะแล้วแต่การสุ่มของแต่ละรอบนะครับเหมือนความสามารถของชินจังกับฮิมาวรินะมาถึงตอนนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีแต่มันก็ต้องมีรอบที่ติดดีบ้างติดไม่ดีบ้างเดี๋ยวค่อยทดสอบกันอีกคลิปนะครับในร่าง Hyper Max ครับ การใส่เกียร์นะครับคือตัวนี้ damage ฝากความหวังได้ก็แนะนำเป็นเกียร์ ฟรีนะครับเอาเกียร์ฟรีก่อนนะมีเกียร์ดีๆก็จัดไปเลยนะครับไม้คทาเนี่ยผม max แล้วไงผมเลือกใช้เกียร์นี้เพราะว่าเอาค่าต้าน skill ด้วยดูนะครับเวทโจมตีเนี่ย306 เปอร์เดี๋ยวดูว่านิดเดียวแค่นี้ damage มันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับกับอีกชิ้นครับเป็นไม้คทาเกียรติยศเผื่อบางคนเนี่ยต้องการสลับเป็น hyper ทางที่เวลเนี่ย140นะครับก็จะได้ลด cooldown ranger นะครับก็ใช้ได้นะช่องกลางเป็นเกียร์ป้องกันที่ดีสุดผมเลือกใช้ชุดซันต้าเพราะว่า ID นี้เกียร์ไม่มีนะเกียร์น้อยมากครับ ใช้ชิ้นนี้เพราะว่าเอาพลังชีวิตกับหลบ skill พ่วงด้วยกระเป๋านะครับหลบ skill ออก skill นะครับตัวนี้ก็จะหลบเยอะนะครับแล้วก็ต้านก็เยอะ ต้องการให้มันถึกหน่อยนะครับมันจะได้ป้องกันทีมดีๆนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบหลักการสะท้อนให้ดูดีกว่านะครับว่าหลักการสะท้อนเนี่ยมันใช้ยังไงนะครับPVP เนี่ยก็อาจจะ ได้อยู่ประมาณหนึ่งเรียกได้ว่าใช้อยู่ประมาณหนึ่งแล้วกันนะส่วนของ Guild Raid นี่คือใช้เป็นหลักเลยนะครับ ส่วนของ Guild War ก็ได้นะสะท้อนทีมันก็บึ้มอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวดูหลักการสะท้อนนะครับ แล้วก็ skill นะครับของรูเดียสครับหรือว่ารูดี้นะ แรกจะอยู่966นะครับ โอ้โหดูเหมือนเอฟเฟกต์จะขึ้นช้านะไฟขึ้นหัวครับบอสต้องตีเข้านะครับในขณะที่ไฟขึ้นหัวนะครับก็จะดอกเดียวเปรี้ยงหายไปเลยนี่เห็นไหม บอสตัวนี้เนี่ย โดยปกติต้องยิงกัน 2-3 ครั้งนะครับถึงจะแตกนะครับ แต่พอสะท้อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะสะท้อนรุนแรงหลักการเดียวกับใน Guild Raid นะครับที่ พอสะท้อนหนักๆปุ๊บเนี่ยก็ดอกเดียวครับแตกไปเลยนะครับ แต่ PVP อย่างที่บอกแหละว่ามันแบบว่า ใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ เผื่อบางตัวแบบเดินดุยๆมาตัวเดียวนะครับยิงไปโดนสะท้อนนี่ก็หงายอยู่เหมือนกันนะ ดู skill buff หน้าป้อมนะครับเท่ครับเท่มากแต่เอฟเฟกต์ไฟขึ้นหัวช้านะครับ skill จะติดช้าหรือไวเราดูที่เอฟเฟกต์ขึ้นหัวนะครับแต่ skill damage ครับยิงกระสุนเวทเอ้ยอันนี้ถือว่าไวใช้ได้ไม่ได้ช้าdamage ก็หนักครับนี่ประมาณ4-5 ทีหมดหลอดนะครับ เอ้ยได้อยู่กันถือว่า damage ค่อนข้างจะหนักครับเดี๋ยวทดสอบดูว่าการยิงข้ามหลังของเขาเนี่ยข้ามไปประมาณไหน เอ้ยใช้ดูดีนะดูดีเลยนะครับทั้ง skill ดูเท่ดูเจ๋งนะครับ ทดสอบกันที่ด่านนี้นะครับดูว่าการข้ามหลังของเขาเนี่ยมันจะลึกสักแค่ไหน เอ้ยเบื้องต้นผมว่าเจ๋งนะ skill buff ก็ป้องกันทีมได้ดีนะครับskill damage ก็เดี๋ยวดูกันครับว่าข้ามไปประมาณไหน โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะมันดูมีลึกแปลกๆอยู่นะแต่ผมทดสอบเบื้องต้นครับตอนแรกเนี่ยดูแล้วก็จะเห็นประมาณว่ามันดูจากข้ามไปประมาณเจสสิก้าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อน คือถ้าเกิดมันลึกประมาณเนี้ย อุ้ยก็เกือบจะสุดป้อม PVP ได้อยู่เหมือนกันนะ โอ้โหแบบนี้เนี่ยเรื่องของการที่ยิงไม่ทะลุอมตะเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับคือถ้าไปเทียบเนี่ยก็เทียบกับ โจคอนดอร์ครับจากโคโรโบกัชแมนนะครับตัวนั้นเนี่ยก็ไม่มี damage ทะลุนะครับแต่ว่า skill 2เนี่ย Burst Missile เขาข้ามไปยังแนวหลังนะครับมันก็เลยทำให้ Ranger ที่เดินดุยๆออกมาเนี่ยยังไม่ได้รับ buff เนี่ยก็โดนนะโดนก็หายได้อยู่นะซึ่งตัวนี้ damage เขาก็หนักด้วยนะครับ วันนี้ทดสอบกับ Ranger นะครับ mini battle นะครับก็จัดมา4ตัวแล้วกันนะ ตัวแรกครับทดสอบกับบราวตัวตลกก่อนนะครับ นี่เป็นไหวพริบน้ำทั้งคู่นะครับบราวตัวตลกก็มี damage นะ เดี๋ยวทดสอบดูว่า มันจะโดนเปลี่ยนสถานะเนี่ย ง่ายแค่ไหนนะครับแล้วก็ damage ใครเนี่ยจะเจ๋งกว่ากันนะโอ้โห damage เราชัดเจน damage เราชัดเจนจริงๆนะว่า damage เราเนี่ยค่อนข้างจะหนักเลยนะครับ เดี๋ยวดูการโดนเปลี่ยนสถานะนะครับว่ามีโดนบ้างไหม เราตลกมีคนถามเยอะนะครับก็ในลีกทั่วไปเนี่ย ติดดีนะในเกมตั้งรับเน้นนะครับว่าเกมตั้งรับเนี่ยบทจะติดดีก็คือติดเกรียนอยู่เหมือนกันนะสำหรับเราตัวตลกนะครับแต่ก็แนะนำเวล140ก็พอนะครับ ก็มี buff สะท้อนนะนำไปใช้ใน guild raid ได้นะครับโอ้โหนี้ชัดเจนนะ อันนี้เป็น Ultra Max เจอ Ultra Max ครับไอดีหลักนี่ผมปั้นไปนานแล้วนะครับ ในช่วงที่กบมันล้นๆนะบางตัวก็จะมีการทดสอบนะครับโอเคมาทดสอบกับสายพลังธาตุน้ำนะครับเจอกับอินุยาชะที่ ID 2โดยปกตินะไหวพริบจะต้อง เจาะนะครับสายพลังได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่อินุมันก็ยังโหดนะ คือโหวิ่งก็วิ่งไวนะครับเดี๋ยวดูกันว่าโดนสถานะนะครับผลักกระเด็นเนี่ยดีแค่ไหน ผมกด auto เลยดีกว่านะครับ เอาจริงๆแรก966นี่ก็ยังถือว่าใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ลดจาก 1,500 นะเดี๋ยวสลับเป็น hyper ก็ลดลงมาอีกนิดนึง โอ้อันนี้ต้องระวังนะเวลาที่อยู่หน้าป้อมนะครับโดนผลักกระเด็นไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันหลุดป้อมเนี่ยตีป้อมแตกได้เลยนะเพราะว่าหลุดออกจากระยะป้อมไปเนี่ยมันจะถือว่าเป็นป้อมโล่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพวก skill ผลักกระเด็นเนี่ยก็จะใช้ประโยชน์ได้ประมาณนี้ ก็ถือว่ายืนคุยกันได้นานแล้วก็ทำ damage โอ้ยแตก อ้าวแตกอยู่นะ ไม่ธรรมดานะถือว่า damage ถือว่าหวังผลได้เลยนะครับ ทดสอบกันอีก2ตัวนะครับ เจอกับไอซับที่ ID 4ไอก็เป็นไหวพริบน้ำนะครับ ฝั่งนั้นเป็น Ultra Max หรือ Hyper Max นะ ไอเนี่ยผม ID 4ปั้น Max ผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะเพราะว่ามันมีตัวดีกว่าเยอะนะคือไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะครับมันก็มีความเก่งอยู่ประมาณนึงนะแต่พอใช้จริงเนี่ยมันช่วยทีมได้ไม่เยอะนะครับ เนี่ยอันนี้คือเห็นชัดเลยนะครับว่า เปราะก็เปราะนะครับ เกียร์2ชิ้นสุดท้ายเนี่ยใส่เหมือนกันนะจริงๆคู่นี้เนี่ยเกียร์เนี่ยถือว่าฝั่งไอดูดีกว่าด้วยนะ เพราะว่าตัว รูเดียสผมใช้เกียร์ฟรีนะครับส่วนช่องกลางนะครับใช้เป็น ชุดซันต้านะครับกับช่องสุดท้ายกระเป๋าออก skill เหมือนกันนะโอ้โหนี้คือชัดเจนมากเลยนะครับคืออย่างที่บอกแหละว่าบางตัวเนี่ยมันทดสอบชัดๆแล้วก็จะเห็นเลยนะครับว่า ไม่ไหวจริงๆนะ มาทดสอบกับสายพลังธาตุไฟเจอกับช่างตีเหล็กเวลนะครับที่ ID 6นะครับมาดูกันว่ามันจะโดนแบบไวๆเลยหรือเปล่าเอาแบบนี้น่าจะโดนโอ้โหนี่คือพี่เขาเหาะมาใช่ไหมเนี่ย มันไม่มี buff วิ่งนะครับแต่ว่าผมใส่เกียร์วิ่งไว2จุดนะ ID 6 มันก็เลยค่อนข้างจะเจ๋งอยู่งานอันนี้คือโดนยิงแป๊บเดียวกระจุยกระจายเลยนะครับด้วยความที่ว่าเป็นทั้งสายพลังนะไหวพริบจะยิงพลังได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ไฟนะครับก็จะเป็นแพ้ทางธาตุนะครับโอ้โหอันนี้คือ Hyper Max นะเวลนะครับโอ้โหโดนยิงแบบนี้ กระจุยหายกระจายเกลี้ยงครับโอ้สุดยอดอ่ะเบื้องต้นคือชัดเจนครับว่าค่อนข้างจะเจ๋งมากนะครับ เดี๋ยวเล่นกันเป็นทีมดีกว่านะครับว่ามันจะ นี่เจอพรรคพวกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพิ่งจะเปิดได้นะครับค่อยๆปั้นกันไปนะ โอเคมาดูกันครับ damage เห็นแล้วนะครับว่าหนักหวังผลได้ มีการข้ามไปยังแนวหลังลึกๆเนี่ยอยู่บ้าง อาจจะไม่เยอะนะเท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ส่วน buff สะท้อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิมมิคแล้วกันนะใน PVP นะครับเพราะว่าถ้าเป็นบางจังหวะที่ ศัตรูเนี่ยเขา ไม่ได้มีอะไรป้องกันอยู่เนี่ยมันก็สะท้อนแตกกันได้นะเพราะว่ามันก็ยิงกันทีละหลายๆตัวถูกป่ะ ฉะนั้นก็ได้ประมาณนึงแต่ว่า ป้อมผมจะแตกอยู่แล้วนะโอ้โหนี่การที่มีครับ ตัวของโอ้โหไม่ทันครับไม่เป็นไร โอเค ระยะประมาณนี้ ผมเล่นทีม A ทีมเดียวเลยดีกว่านะครับ โอ้โหก็เจาะแตกแบบง่ายๆอยู่เหมือนกันนะ ป้อมเราจะแตกก่อนไหม เฮ้บ อ๋อผมใช้แต่ทีม A โอ้โหแตกก่อน ผมใช้แต่ทีม A ก็ไม่มีตัวกันบินสิป้อมเราแตกก่อนนะ โอ้ยเกือบไปนะ ต้องระวังนะครับโตบินยิ่งเป็นตาลี่แม่มดด้วยนะครับ ทีมนี้ไฟนะครับ โอ้โหแบบนี้น่าจะสู้ได้นะเพราะว่าไฟ2ตัวนะครับ โอเคชัดเจนนะ สะท้อนได้นะครับคิริวก็ยังมี buff สะท้อนติดตัวอยู่นะเป็น skill เกรียนๆที่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวดูครับบราวไฟก็น่าจะยืนได้ยากอยู่แต่ว่าทีมผมก็มี ชินจังนะเพราะว่าชินจังก็เป็น damage น้ำที่ก็ถือว่ายังหนักอยู่มากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงกระสุนแล้วกันนะ กระสุนเราจะยิงตรงคิงคิงตายแล้วฟื้นอันนี้เห็นเลยครับ ว่าคิงนะครับอยู่ในกลุ่มตรงนั้นครับโดนยิงไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเน้นครับเป็น ตัวของ รูเดียสแล้วกันนะ ปล่อยให้มันแดงไปก่อนเดี๋ยวดูว่ามันจะเจาะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ของผมเนี่ย เป็นตัวล้างอมตะทั้งนั้นเลยนะครับเจสสิก้าก็ล้างอมตะนะครับ ตัวของคิริวนะครับก็ล้างอมตะเดี๋ยวดูกันครับเราจะปล่อยแค่4ตัวครับดูว่าจะช่วยทีมได้ดีแค่ไหน อันนี้กระสุนเวทยิงไป โอ้โหเป็นไง เนี่ยตัวเนี้ยมันก็เลย เห็นชัดเลยครับว่าบน top ตำนานเนี่ยเขาใช้นะครับตัวนี้เยอะมากกว่าเอลิสแต่บางทีมเขาก็ใช้คู่กันนะเพราะว่าต้องการให้มันเบิ้ลความสามารถนะครับแต่ถ้าเกิดเลือกใช้ตัวเดียวเนี่ยด้วยความที่ว่าเขายืนไกลนะครับหลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนครับแล้วก็ buff ป้องกันทีมเนี่ยก็ถือว่า buff ป้องกันทีมได้เป็นอย่างดีนะ อันนี้ครับยืนหัวน้ำตาลนะครับ นี่ชัดเจน ดีครับเบื้องต้นคือบอกเลยนะครับว่าสมมุติว่าโอ้มันก็ยังตอบยากอยู่นะคือยังมีคำถามอยู่นะครับเอลิสครับกับรูเดียสตัวไหน max เป็นตัวแรกของทีมดีนะครับอาจจะดูทีมรอบข้างก่อนว่าทีมเราเนี่ยขาดอะไรอยู่นะครับต้องการอะไรนะครับ คือ ID 2ของผมเนี่ยID 2ผมเนี่ยคือลีกมันกระโดดมา2ลีกนะจากเดิมจมอยู่เพชร3นะครับขึ้นมาเป็นเพชร1เลยนะคือกระโดด2ลีกในช่วงเวลาที่ตอนนี้เนี่ยลีกเพชรคือโหดมาก มันก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเอลิสก็ช่วยทีมได้ดีมากอยู่เหมือนกัน แต่รูเดียสก็ดีเหมือนกันเนี่ยเริ่มจะ แนะนำยากนะคู่นี้เนี่ยคือด้วยความที่ว่ามันมีความแตกต่างกันเลยนะครับ มีข้อดีข้อเสียนะครับ ตัวของเอลิสเนี่ย damage ทะลุผลักไปยังแนวหลัง damage ก็จะประมาณนึงไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดนะครับ แต่รูเดียสเนี่ย damage เขาแบบเหมือนชัดอยู่เหมือนกันนะนี่คือขนาดเกียร์ฟรีนะครับ เกียร์ฟรีเบาๆด้วยนะครับ damage มันยังหวังผลได้เลยนะใครมีเกียร์ดีกว่านี้ครับแต่ก็เหมือนเคยนะครับผมก็จะไม่แนะนำนะครับว่าให้เทไปทาง damage ถ้าเทไปทาง damage เนี่ยต้องมีหลบ skill ต้าน skill ที่เยอะมากพอนะครับซึ่งก็บอกไปเยอะมากนะครับว่าอัตราการนับเนี่ยเขานับเป็น 95% นะครับขั้นสูงสุด ใส่เกินได้ครับเอาไว้หักล้างครับพวก ลดหลบลดต้านนะครับ นี่ให้มีหลบต้านเยอะๆไว้ก่อนนะครับเนี่ยพอทีมมีฮิวเลือดนะครับ มีเกราะเลือดนะครับโดนลงน้ำแข็งเนี่ยโอกาสที่จะหายทั้งกลุ่มเนี่ยก็ลดน้อยลงนะเป็น skill save ความเสี่ยงทีมนะครับโอ้ฉะนั้นเนี่ย ก็ตามที่บอกแล้วกันมันมีจุดเด่นคนละแบบนะครับ ตัวของ รูเดียสนะครับก็จะเป็นทางป้องกันทีมที่ค่อนข้างจะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะคือเจ๋งเลยแหละนะครับกรอบกับฮิวเลือดคือเจ๋งมากครับ buff สะท้อนก็ป้องกันได้นะ skill นะครับ damage ข้ามไปยังแนวหลังเนี่ยก็เห็นเลยนะครับว่าข้ามไปนะครับแต่ยิ่งถ้าเกิดทีมมีตัวช่วยล้างอมตะด้วยเนี่ยมันก็ใช้ได้ครับแม้ว่าตัวมันเองจะไม่ทะลุอมตะนะครับส่วนตัวของเอลิสเนี่ยก็ damage ทะลุนะครับแล้วก็มีผลักด้วยแต่ damage นี่ผมมองว่ารูเดียสเนี่ยดู damage หนักกว่านะทั้งที่เราใส่เกียร์นะครับทีนี้ชิ้นเดียวนะโอเควันนี้รีวิวกันประมาณนี้กันนะผม ให้ 9.5 เต็ม 10 เลยแล้วกันนะอันนี้เอาแบบยังไม่ทดสอบความสามารถ hyper นะครับเดี๋ยวค่อยทดสอบความสามารถ hyper นะครับว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ